เปิดต่อเปิดไอ้เทอร์โบเรนเจอร์นะโอ้โหดอกนี้สวยจังโอ้โหมาอย่างนี้มาสองไหมโอ้โห กูสองมาอย่างนี้มาอีกโอ้โหเฮียของจริง สวัสดีจ้ากับเด็กหญิงสมีฮอนอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เด็กหญิงสมีฮอนจะพามาเล่นเกมมาจองวี มาแล้วเราก็ไปกันเลยนะจ๊ะโอ้นี่เล่นไหวตั้งแต่1,200กว่าเดี๋ยวไป bet 3 บาท ไป30หมุน auto เหมือนเดิม อี เวิร์บ เวิร์บโอ้โหไหลปุยหลุยไปไหลปุยหลุยไปเลย งอเหรียญงอลงเหรียญโอ้ยโอ้ยห้ามาต่อสวยแหลมแจ่มโป๊ะเฮ้ย ไปต่อเลยจะไปต่อเลย scatter มาไหม scatter มาไหมมาไหมล่ะมาไหมไม่มา ไอ้ซ่า <laughs> น้องกับสมีหอนเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้คิดถึงกันหรือเปล่ากับเด็กหญิงสมีหอน วับห้อย โอ้ยโอ้ยไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร วึบ ว้าวไอ้ที่นึกว่าว้าวไอ้สัสอะไรก็ว้าวแยะไอ้เหี้ยค่ะ 0.9 สัตว์ได้เป็น3 บาท ก็ยังได้อยู่นะจ๊ะมาแบบเต็มคาราเบลให้ดูสักทีสิจะเอาแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะ มาจ้าอย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะมาตามสมีหอนกันได้เลย ยังไงจ้าเข้ามาจ้า scatter หยุดจ้าหยุดหยุดหยุดอ้าวโอเคโอเคหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วมาแล้วมาแล้ว scatter มาแล้วจ้า <laughs> เชี่ยเข้าจริงด้วย ยังไงเข้าดอกนี้แล้วแจกเนี่ย ต้องลองดูนะต้องลองดูนะมังกรทองลูกพ่อเฮีย ต้องลองดูนะจ๊ะไปต่อเลย มา ที่หนึ่งหมุนแรกของฟรีสปินว้าวไปแล้วโอ้โหดอกนี้โคตรสวย สัตว์แปลงร่างมาได้ไวอีกสองตัวยังไงวายสองตัวแปลงร่างมาอ่ะได้อีกสองตัวได้วายอีกสองตัวยังไงยังไงได้อีกตัวหนึ่งโอ้โหแล้วหยุดไหมหยุดไหมไม่หยุดไม่หยุดหยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมหยุดแล้วสัตว์รางวัลก้อนโตโอ้โหสุดยอดเลย120 บาท กดไป120 บาท ไปต่อวับ สวยวายมาหนึ่งตัวอังกฤษวับเฮ้ยภาษาจีนสามมาไหมสามสามไม่เข้า สามไม่เข้าเลย ยังไงวับโอ้โห สองแถววับมาอีกยังไงมาอีกไหม scatter มาสองตัว เฮ้ยมีลุ้นว่าอยากได้ฟรีในฟรีอ่ะอยากได้ฟรีในฟรีอ่ะได้หรือเปล่าล่ะ อยากได้ฟรีในฟรีอ่ะให้เปล่าล่ะโอ้ปะแปลงร่างเป็นวายฟ้าฉอนว้า ฟ้าฉอนไม่มาไม่มา มาต่อเลยไปไปยิ้วยิ้วยิ้วอะไรไม่วัว แปลงร่างวายสองตัวมีต่อไหมมีต่ออีกไหมโอ้โหหมดต่อ ยังไง มาไหมมาเถอะแม่มาเถอะแม่มีต่อไปแล้วมีต่ออีกหน่อยหนึ่งแปลงร่างมาเป็นวายยังไงโอ้โหหมดแล้วซ่า หมดแล้วไปมากันต่อเลย ทีท้าย แหวบโอ้โหสวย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 วายทองสวยงี้สวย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  มาอีกไหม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 มีไหมมีไหมโอเคหมดแล้ว โอเค ไอ้แม่เจี๊ย256 256เลขสวยนะจ๊ะก็ยังได้อยู่นะ bet 3 บาทได้256 บาท ไปต่อเลย อย่าไปท้อคนเราโอ้ยไปอีกโอ้วายลงมาอีกแล้ววายลงมาอีกแล้วไม่ใช่วายเฮีย scatter scatter ลงมาอีกแล้ว โอ้โหแม่งดีใจดีใจจัด โอ้ยพูดผิดพูดถูกเลยกู scatter ลงมาอย่างงี้โอ้โห scatter แม่งติดต่อกันเลยเจ้าว่ะ โอ้แม่งเว็บนี้แม่งดีเจ๋งต้องลองมาเล่นกันดูแล้วจะรู้ ว่ามันดีขนาดไหนแล้วจะรู้วับสวยจัดดอกนี้ยังไงต่อวับโอ้โห ยังไงต่อยังไงต่อมาอีกทีห้าไหมห้าไหมช่องแรกห้าไหม สวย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 เลย วับต่อไหมต่อไหมมีต่อไหม หมดเต็มคาราเบลเท่าไหร่ทำมาก้อนโตวับ78 บาทก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่แหละ ไปหมุนที่6หมุนที่4หมุนที่5อย่าหมุนที่6หมุนที่6ไงโอ้โหได้อยู่ไงห้ามาด้วยสวยสวยจัดได้ไหวไหมต้องโตแล้วเฮ้ยต้องบอกว่าโอ้ย ของแท้ไอ้เหี้ยเจ้าวะ เจ้าวะเจ้าวะ ไปกันต่อเมาไปกันต่อว้าวโอ้โหสวยจัด ไงแวบโอ้ยจะได้จะไม่ได้ ไปต่อเลยไปต่อเลยฟักทองไม่มีขั้นต่ำด้วยแหละฟักทองไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะจ๊ะฟักทองไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะห้าไหม อีเหี้ยเอ้ยห้าโอ้ยต้องไอ้สัตว์ ฟักทองไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะโปรโมชั่นดีๆมีเยอะแยะมากมายไม่ติดตามเตือนเอาไว้บอกเลยโอ้โหตรงนี้สวยไหมสวยไหมแล้ว136 บาทที่ของจริงมาโอ้โหไอ้เชี่ยไม่มาแล้ว เฮ้ยไปตรงก็โต140ไปเราไปดูรางวัลรวมกันดีกว่า โอ้ยคันจมูกวะ รางวัลรวมอยู่ที่316 316 บาท เป็น3 บาทได้อ่ะเนี่ยโอ้ยมาอีกสวยจัด ตอนนี้แรม โหขึ้นมันพันแล้วเชี่ยขึ้นมันพันแล้ว โอ้ยจะได้จะมันเด็ด ไปต่อโอ้ยวายสองตัว ยังไงมีต่อไหมมีต่อสิไม่มีได้ไงล่ะไม่มีได้ไงล่ะโอ้ยเด็ด ไหลนอกก็ดีแตกไหนก็มาโอ้โหดอกเมื่อกี้นี้สุดยอด เดี๋ยวจัด ไปต่อ วับแรมถือว่าเด็ด ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแวบ แวบ แวบ นึกว่าว่าว แล้วมีต่อไหมโอ้โหไม่มีต่อโอ้แย่โอ้ยมาแล้ว ยังไงไหมไหมเอ้ยอย่างนี้นะสวยนะอย่างนี้นะ มันคืออะไร มันคืออะไรมันเล่นยังไง มันเล่นยังไงสมัครเล่นง่าย สมัครเล่นง่าย สมัครเล่นง่าย สมัครเล่นมาแล้วก็ถอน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  อะไร <laughs> ไปอีกสัก30 ทีไป มันเล่นยังไง มันเล่นยังไง มันเล่นยังไงเล่นยังไงเล่นยังไง มันง่ายนิดเดียว มันง่ายนิดเดียว มันง่ายนิดเดียวแค่สมัครแล้วก็ฝากแล้วก็ถอนนะยังไง วับ เกือบไปมับ มับ พอก่อนพอก่อนเป็นสูตรตัดมาแล้วไป5 บาท 10 ทีเปิดต่อเปิดไอ้เทอร์โบเรนเจอร์นะโอ้โหดอกนี้สวยจังโอ้โหมาอย่างนี้มาสองไหมโอ้โห กูทองมาอย่างนี้มาอีกโอ้โหเฮียของจริง ปรับเบ็ดขึ้น โอ้บาท5 บาท สับได้มาเท่าไหร่ ไรนอก385 บาทไอ้81 บาท โอ้โหเฮียปลาเบ็ดขึ้นแล้วเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้โหมาไม่พักกันเลย นี่ปลาเบ็ดขึ้นแล้วเป็นไงเล่าใครบอกยิงปรับยิงเสียกูไม่เชื่อกูยิงปรับยิงได้มาตี พอได้ระดับหนึ่งพอทุนเราเริ่มขึ้นสูงระดับหนึ่งเราก็ปรับเลยโอ้โหยิงปรับยิงแตกดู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 ดิดูดิ200ดู ดูเบิ่งกันเอาเบิ่งกันเอาเบิ่งกันเอาบักลาเบิ่งกันเอาโอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไง200 กว่าบาทเป็นไงเป็นไง เป็นไงยังไงยังไง ยังไง สุดยอดไปแล้วแบบเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ลิงก์ด้านล่างถ้าจะมาตามซัมมี่ฮ่อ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  ยังไงวันนี้ซัมมี่ฮ่อนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะ